ครับวันนี้มาซ่อมบราเธอร์ครับบราเธอร์ เจ วี หนึ่งพันสี่ ครับตัวนี้ก็เป็นจักรกระเป๋าหิ้วนะครับต้องรื้อทั้งหมดนะครับนะครับ เรารื้อออกเป็นชิ้นๆนะครับ รื้อเพื่อจะออกมาซ่อม เสาเข็มไม่ตรงนะครับเสาเข็มไม่ตรงช่องนะครับ รุ่นนี้ เสาเข็มไม่ตรง ลงแล้วไม่ตรง ไม่ตรงจานนะครับปรากฏว่า ไม่ทราบว่าช่างที่ไหนนะครับซ่อมไว้นะครับไม่ผ่านนะครับ เราเลยต้องเอามาลุยเองนะครับ ก็รื้อออกมาแล้วนะครับ กำลังปรับตั้งนะครับ รื้อทั้งหมดนะครับรื้อเป็นชิ้นๆนะครับเรา ก็ต้องทำให้ลูกค้าครับ น่าจะซื้อมาจาก ทำเพจนะครับที่เขาขายกันมาถึงแล้วก็ไม่มีช่างซ่อมนะครับ ก็ส่งมาให้เรานะครับ ครับก็มาลองนะครับวัดฝีมือเรานะครับ ก็เดี๋ยวเราจะจัดให้นะครับ ถ้าอยากรู้อยากลองเราก็จะจัดให้นะครับ ครับช่วงนี้ขอ ซ่อมก่อนนะครับแล้วก็รื้อเพื่อประกอบนะครับ ชุด เสาเข็มตัวนี้นะครับ มีปัญหานะครับ ขึ้นลงแล้วไม่ตรงนะครับไม่ตรงไม่ตรงช่องนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะลองซ่อมดูนะครับ เสร็จแล้ว ถึงเวลาเทสใช้ได้ก็จะ ให้ท่านดูอีกครั้งนะครับขอบคุณมากนะครับทุกคนสวัสดีครับ